สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ID ที่ 223 นะครับ ยศ 1 ดาวเหลืองนะครับสำหรับคนที่ชอบ ID ปืนเยอะนะครับ ต้องดูให้จบเลยนะครับสำหรับ ID นี้ เรามาดู สถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ชนะ 63,000 นะครับ แพ้ 43,000 VR 59% QDS 1.6 นะครับ Mission 4,000 นะครับ ความแม่น 2% Survive 53% Headshot 13,000 นะครับ ของแต่งตัวไม่มีแล้วนะครับ เหลือแต่ซองปืนพก 13 วันนะครับ มาดูกัน ที่อาวุธปืนกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้ กระบอกแรกนะครับเป็นสกู M4 นะครับ Raven OTS 48K นะครับสไนแกะนะครับ น่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยนะครับสำหรับสไนนี้ไซบอก PSG1 นะครับ FN นะครับ M1 Carbine นะครับสไนหนุมาน AWP บวก 7C สไนเลือดนะครับ Virtual M4 M42 นะครับ Valkyrie AK74 AK 200 ลายม้านะครับ Lecter M4 หมดศูนย์ Red Farmart M เงินนะครับ Carnival SV98 Punk G36C นะครับ Osaka UZI นะครับ M4 ดำ Predator AK ของยศ 1 ดาวนะครับ บวก 1 Champion M4A1 นะครับ Xmat AN94 บวก 2 สไนดำนะครับ บวก2คูตี้ PSG นะครับ หรือสไนชมพูนั่นเองนะครับ คูตี้ SV98 นะครับ มีหนุมาน M4 A1 หมวด0นะครับ M200 ลายครบรอบ 7 ปีนะครับ AK ลายครบรอบ 7 ปีนะครับ มี AK กุหลาบให้ด้วยนะครับ ดากูนอฟ บวก 9 M เงินนะครับ บวก CD AK 74นะครับ พกคู่เงินบวก 3 นะครับ ลูกโม่บวก 3 นิวกันนะครับ ID ครบ 5 ปีด้วยนะครับ มีพก Golden Shower ให้ด้วยนะครับ Double Winchester นะครับ พกทองลูกซอง ชมพูนะครับ ปืนพก M945C นะครับ ลูกโม่ฟ้านะครับ มีขวานทองให้นะครับ มีระเบิดให้ประมาณ 4 ชุดนะครับ เกมไอเทมไม่มีแล้วนะครับ เหลือแต่พวกปืนเปิดยศนะครับ กล่องยศนะครับ SP เหลือ 15,000 นะครับ EXP ตอนนี้มีทั้งหมด9,300,000นะครับ เหลืออีกไม่ถึง 1 ล้านก็จะอัพเป็น 2 ดาวน้ำตาลแล้วนะครับ ยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับสำหรับ ID นี้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับ ผ่าน Facebook Line ID เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ดูได้จากด้านล่าง YouTube ไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ